สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี เกษตรเอเดนทุกท่านนะครับ เอ่อก็มีพี่น้องบางท่านนะครับก็สอบถามเข้ามาว่าเมื่อเราทำการเกษตรเนี่ยสิบคูณร้อย เราจำเป็นต้องมีโรงสีเล็กไหม <laughs> โรงสีเล็กก็คือหมายความว่าเออทำไมไม่เอาข้าวไปสีโรงสีใหญ่แล้วก็ไม่ต้องยุ่งยากอะไรแล้วก็มันมันมันเสร็จไปเหมือนกับเดิมๆนะจำเป็นไหมที่จะต้องมีโรงสีเล็ก นะครับคลิปนี้วันนี้มีคำตอบนะครับเป็นคำตอบที่ผมเองเป็นคนที่ทำมากับมือแล้วนะครับวันนี้ก็ติดตามชมกันนะครับว่ามีประโยชน์อย่างไรครับ ครับก็ อ่า วันนี้ก็อยากที่จะนำเสนอเกี่ยวกับ การทำโรงสีเล็ก หรือว่าการมีโรงสีเล็ก นะครับว่ามัน เป็นประโยชน์อย่างไรสำหรับ ในการทำสิบคูณร้อยแล้วมันก็มีมันมีรายได้อย่างไรนะครับโรงสี เอ่อวันนี้ก็มีพี่น้องเอาข้าวมาสี ห้ากระสอบ อ่าห้ากระสอบ โอเคเราพูดถึงเรื่องข้าวก่อน ข้าวนี้เป็นข้าวห่าง ข้าวห่างมาทำเป็นข้าวกล้องนะครับข้าวห่างนี้ก็คือเวลาเราสี มีกระบวนการทำข้าวห่างเนาะ ข้าวห่างเวลาเราสีแล้วก็ขายก็ เป็นข้าวเปลือก อ่าราคาเริ่มต้นที่ห้าสิบบาทนะครับถึงเจ็ดสิบบาทนี่คือราคาขายส่ง กระสอบนี้ ราคาที่สี อยู่ที่ สี่สิบถึงห้าสิบ บาทนะครับต่อกระสอบหนึ่งเนี่ย อ่าต่อกระสอบหนึ่ง สำหรับค่าสีข้าวเนาะ อ่าฉะนั้นก็ถ้าเป็นห้ากระสอบก็ หนึ่งร้อย สองร้อย สองร้อยห้าสิบ บาทนะครับนี่ก็คือใช้เวลาประมาณ อ่าสองชั่วโมง สองชั่วโมงก็ได้สองร้อยห้าสิบบาทนะครับ ทีนี้ ส่วนที่เราได้เพิ่มเติม ผมมีโรงสีสองอย่างเนาะ นี่คือโรงสีข้าวกล้องนะครับ โรงสีข้าวกล้อง แล้วก็โรงสีข้าวขาว โรงสีตัวเล็กข้าวขาวสำหรับสีข้าวขาว เอ่อ ส่วนที่ได้ก็อันนี้ก็คือ แกลบ แกลบก็คือทำสำหรับทำปุ๋ยนะครับ ทำปุ๋ยหมักทำเอาไปใส่นา นะครับ ถ้าขายก็กระสอบละห้าบาท แกลบนี้นะ กระสอบละห้าบาท แล้วก็นอกจากนั้นก็คือเอ่อปลายข้าว ปลายข้าวข้าวปลายเนี่ยก็ อ่าส่วนมากก็ใช้ประโยชน์สำหรับเลี้ยงไก่ เพราะว่า <coughs> เราขายก็กิโลละสิบบาท ผมก็ว่าเออมันอาจจะไม่ ไม่ค่อยที่จะคุ้มค่าเท่าไหร่ เออก็ อ่าถ้าเราเลี้ยงไก่ก็ เราก็ปล่อยให้มันกินตามนี้แหละไก่เนาะ ให้มันกินไปแล้วก็ให้มัน คือไก่เนี้ยไก่สิบตัว ไก่อ่าแม่หนึ่งเนาะมันมันจะมีลูกห้าตัวหรือว่าสิบตัวเนี้ย สามเดือนมันจะขายได้ตัวละหนึ่งร้อยบาท ถ้ามีลูกสิบตัวก็ ก็ตามนั้น ก็คือ หนึ่งพันบาท สามเดือนก็คือปล่อยให้มัน อยู่ธรรมชาติของมัน มีโรงสีมาเขี่ยข้าวกินกับโรงสีอะไรประมาณนี้ นะครับ เราก็มีรายได้ ในช่วงที่มันแดดร้อนๆเนี่ยช่วงบ่ายก็ <laughs> มาสีข้าว ช่วงเช้าเราก็ทำอย่างอื่น นะเพราะว่าสีข้าวก็ ใช้ไฟใช้พัดลมนะครับทำเล่นไป อ่ามันก็จะเพิ่มรายได้ให้กับเรา นะครับ นี่เป็นคือประโยชน์ของมัน อ่าถ้าดูตามนี้ก็วันนี้ก็คือได้สองร้อยห้าสิบบาท นะครับแต่ถ้าเป็น ฤดูกาลที่ เกี่ยวข้าวใหม่ก็วันละ วันละสิบกระสอบอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ <coughs> ก็ใช้เวลา สีพอสมควรอยู่ อ่าฉะนั้นก็ประโยชน์หลักๆของโรงสี นะครับก็คือได้ มีรายได้ ทุกวันได้ที่ นะครับที่จริงก็ไม่ใช่ทุกวันจริงๆนะครับเราก็ไม่อยู่ก็เขาก็ไม่มา <laughs> วันที่เราอยู่เขาก็มาสี นะครับคนเอาเงินมาให้ถึงบ้านนะครับ แล้วก็ได้ข้าวปลายได้รำนะให้รำให้เป็นอาหารสัตว์ได้ข้าวปลายให้อาหารสัตว์ ได้แกลบสำหรับทำปุ๋ยนะครับทำปุ๋ยหมัก นะใส่ที่นาใส่ต้นไม้ของเราหรือขายก็ได้นะครับ นี่คือประโยชน์ในการทำโรงสีนะครับมันก็ มันเป็นหนึ่งอย่างในสิบคูณร้อยที่ เห็นว่ามัน มันสร้างรายได้ให้กับเรา โรงสีเครื่องหนึ่งใช้ได้หลายปีลงทุนครั้งเดียว นะครับก็ใช้ได้หลายปี ก็น่าทำครับผม อันนี้คือสีรอบแรกนะ ผมก็จะสีสองรอบ เพื่อให้มันมันสะอาดนะครับ นี่คือรอบแรก เริ่มเป็นข้าวแดง เรามาดูการลงทุนของโรงสีเนาะ นะครับเรียกเรียกว่า ต้นทุนของมันแล้วก็การใช้งาน อันนี้ผมสี นะครับสีทั้งข้าวกล้องแล้วก็ข้าวขาว วันหนึ่งถ้าโดยเฉลี่ยก็ ท<laughs> ำเล่นไป <laughs> ทำเล่นๆไป นะครับก็วันละ ร้อยสองร้อยนะครับถึงห้าร้อยบาทประมาณนี้ เอาละโรงสีก็คือเราลงทุนครั้งแรกนะครับถ้าเป็นแบบนี้ก็ประมาณ สี่หมื่น กว่าบาท นะหลังจากนั้นก็ลงทุนก็ก็คือลูกยาง เท่านั้นเองนะครับ แบบนี้ก็ ราคาอาจจะหมื่นต้นๆได้ แต่อายุการใช้งานมันก็ก็นานนะ ก็นานก็คือประโยชน์ของมันก็ก็มาก นะครับ เราได้ทุกส่วนของพืชที่เราทำของผลผลิตที่เราทำให้บริการกับพี่น้องด้วยนะครับญาติๆของเราแล้วก็คนที่ชอบ นะคนที่ชอบ <laughs> ที่เราที่เราสีเขาก็จะมาใช้บริการของเรานะครับ ลงทุนครั้งเดียว ก็คิดว่านานนะครับได้หลายปีเหมือนกัน ถ้าเป็นมอเตอร์ดีก็อย่างอื่นก็มันไม่ยากหรอก ลูกปืนอะไรต่างๆเงี้ยเราซ่อมได้นะครับสายพานอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ใช้มาสองปีแล้วสายพานก็ยังไม่มีปัญหาอะไร เปลี่ยนได้ไม่ไม่ไม่เท่าไหร่ไม่กี่บาทเนาะ นอกจากมอเตอร์ถ้าเป็นมอเตอร์ดีหน่อยนะครับก็โอเคอายุอายุใช้งานได้เยอะนะครับผม ครับ เอ่อข้าวที่เรามี แกลบที่เรามี นะฟางที่เรามีเนี่ย เรามองผลผลิตของเราเป็นอย่างไร นะครับหรือว่าเราเป็น มันเป็นแค่ขยะหรือเปล่า หรือว่ามันเป็นสิ่งที่มีคุณค่าสำหรับเรา อันนี้เป็นแนวคิดที่ มุมมองของเรานะครับ ถ้าเราคิดว่ามันไม่มีคุณค่ามันไร้ค่า ก็แน่นอนเราไม่ได้ใส่ใจมันในในสิ่งต่างๆเหล่านี้ แต่ถ้าเราคิดว่านี่คือมันมันคือคุณค่า นะ ทุกอย่างที่เราผลิตขึ้นมาบนพื้นที่นาของเรา ตั้งแต่เป็นต้นกล้าเป็นฟางเป็นข้าว เป็นรำเป็นแกลบ ทุกอย่าง คือผลผลิต ของเราเราก็จะเห็นคุณค่าของมันนะครับ นี่ก็จะเป็นกองฟางที่ เราจ้างรถมามาอัดเนาะ เพราะว่า ฟางเนี้ยเราไม่ได้เลี้ยงสัตว์นะเราไม่ได้เลี้ยงวัวเลี้ยงควาย แต่เราก็จ้างเขาอัด เพราะว่าเราเสียดาย จุดประสงค์ก็คือเพื่อที่จะ ทำปุ๋ยนะครับคือกลบดิน เอาไว้กลบดินนะครับ ฉะนั้นก็ทุกอย่างที่เกิดขึ้น ในพื้นที่นาก็คือเราจะต้องให้มันเป็นประโยชน์ต่อ พื้นที่ของเรานะครับเป็นปุ๋ยเป็น ทุกอย่าง อืมถ้าขายเหรอ อ่าเขาซื้อกันก็ประมาณ ก้อนละสามสิบบาท แต่เราจ้างอัดก็คือสิบ สิบสี่บาท <laughs> ได้กำไร ได้กำไรครึ่งหนึ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ <laughs> เนี่ยแค่อัดฟางนะ ที่นาของเราแต่ว่าเราก็ไม่ไม่ต้องการเอาไว้ขายเนาะ นะครับทำปุ๋ย ครับตอนนี้ก็อยากที่จะสรุปนะครับเกี่ยวกับ ทำโรงสีแล้วได้อะไรนะครับ ก็สรุปเป็นข้อๆคิดว่าอ่านดีกว่าเนาะ นะครับอย่างแรกเลยที่ได้ก็คือเอ่อเราสีข้าว ได้จำนวนมากกว่า เอาไปลงเอาไปสีที่โรงสีอื่นนะครับเพราะว่าอันนี้ของเราเองใช่ไหมครับเราจะปรับยังไงก็เราก็ทำเองนะครับ สองก็คือได้แกลบทำปุ๋ยนะครับสามกระสอบเนี้ยจะได้แกลบแล้วก็หนึ่งกระสอบ นะครับ ในส่วนที่สามก็จะได้ข้าวปลาย นะครับ ครึ่งกิโลถึงหนึ่งกิโลต่อกระสอบนะ นะครับนี่ข้าวปลายเนาะ แล้วก็สี่ก็คือจะได้รำเป็นอาหารสัตว์ กระสอบหนึ่งก็น่าจะได้ประมาณ สามถึงห้า โลนะครับอืม อ่าแล้วก็ผลที่ได้รับจากอื่นๆนะครับในส่วนอื่นๆจากโรงสีก็จะมี เลี้ยงไก่แม่พันธุ์นะครับสิบตัวแล้วก็ลูกหนึ่งร้อยตัวเนี่ยโดยต้นทุนเนี่ยเป็นศูนย์บาทคือไม่ได้ซื้ออาหารเลย นะครับให้มันหากินตาม ธรรมชาติของมันแล้วก็มีข้าวปลายมีรำให้มันกินนะครับ ห้าจุดสอง ทำปุ๋ยหมักขายกระสอบละ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับก็เอามาเป็น ส่วนผสมในการทำปุ๋ยหมักเนาะ ห้าจุดสาม ลดต้นทุนในการซื้อปุ๋ยใส่ที่นาปลูก ผักนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ นะก็คือเราเอาแกลบเอาทำเป็นปุ๋ยหมักไปลงในพื้นที่นาของเราก็ไม่ต้องใช้ปุ๋ยเคมีนะครับ ห้าจุดสี่ ผสมดินเพาะต้นกล้านะครับก็เพาะต้นกล้าขายได้นะครับ อ่าต้นละสิบบาทอะไรสิบบาทสิบห้าบาทนะครับแล้วก็หกลงทุนครั้งเดียวก็ใช้ได้นานหลายปีนะครับ อันนี้ก็ให้พี่น้องได้พิจารณาเองว่า อ่าถ้าเราทำการเกษตร นะเราแบบพึ่งตนเอง พึ่งพาตัวเองให้ได้นะครับเราควรที่จะมีโรงสีหรือไม่นะครับก็ขอฝากไว้กดติดตามสำหรับเกษตรเอเดนด้วยนะครับผมขอบคุณมากครับ
หืม
ว่าจั่งใดเกาะ ว่าจั่งใดเกาะ
ฮะ
ว่าจั่งใดเกาะ
ฝากกดติดตามเอเดนพันธกิจได้อค่ะเด้อทั้งใต้นี่เด้อ